3 4 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างแคปตันวันนี้ช่างแคปตันมารีวิวรถอะไรครับ
รถ10 ล้อคันสีเทา
รถสิบล้อคันสีเทานะฮะสลับตัวนี้จะเป็นตัว
ครับเพื่อน อันนี้เปิด
จีก้าใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเปิดหัวได้ด้วยเหรอครับ
ใช่
เปิดหัวแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตรงไหนครับ
แผงวงจรอะไรก็อยู่ตรงนี้
แผงวงจรอยู่ตรงนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้โอเค แล้วทำยังไงต่อครับ อ๋อระวังระวัง อ้าวยกเดินหน้าได้ครับต้องเดินหน้าตรงไหนครับบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
นี้
อ๋อเดินหน้าตรงนี้นะครับเพื่อน
ยกน้ำทำได้
ๆยกดำตรงนี้ โอ้ยกดำได้ด้วยครับเพื่อนๆโอ้สีสวยเลยนะครับเนี่ย
โอ้ กระบอกสวยมาก กระบอกสวย
อ๋อยกดำได้แล้วฝาเปิดเลยครับ ตรงนี้ทำอะไรครับตรงนี้ต้องไปทำอะไรครับ
เปิดไฟ
เปิดไฟ
กระพริบ
อ๋อเปิดไฟตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ๋อมีไฟกระพริบ
เปิดไฟกระพริบ กับไฟสี
มีไฟสีอะไรบ้างครับ
นี้ มีไฟสี
ชมพู
ชมพู
สีฟ้า
สีฟ้า
อันนี้มีไฟสีเขียวด้วยนะ
ตอนนี้จะมีไฟเลี้ยวแบบนี้
อ๋อจะมีไฟเลี้ยวด้วยโอ้โหนี่ครับเพื่อนๆนะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับตรงนี้ก็เรียกว่า ISUZU หน้าจีก้ามีมิชลินกี่ตัวครับมีมิชลิน
ครั้งนี้ เดี๋ยวนับ1 2 3 4 5 6
6 ตัว 7 8 9 หมด9ตัวมิชลินแบบทรงนั่งเลยนะ
9
มิชลินแบบนั่งนะครับ
ดูกระบอก
โอ้กระบอกดำเนี่ยฮะกระบอกดำนะครับ
มันสวย
โอ้กระบอกดำสวยนะครับสำหรับตัวนี้โอเค
มีรถไฟ
เอานี่มีอะไรบ้างเนี่ยมีท่อแฝดนะฮะท่อแฝด6 ป่านี่เป็นยางของเขา
ท่อแฝด ตรงนี้ก็เป็นท่อตรงนี้
ตอนนี้จะมีเป็นท่อปลายท่อด้วยนะครับ
ครับ
นี่
เป็นเพื่อน
แล้วก็งานก็จะมีปีกนก
ใช่ครับเพื่อน
มีเกวียน
มีเวียนมีรถ
แล้วก็มีนี่โล่เพชร มีน็อตด้วยนะฮะกระบะทำมาจากพาร์ทวูดนะครับตัวนี้
อยู่นะ
โอเคโอ้มีปิดฝามันมีตัวนี้ด้วยน้องตั้นมีตัวล็อกฝาท้ายด้วยนะครับล็อกฝาท้ายออโต้น้องตั้นลองดั้มลงครับ
รถฝาไทโอโต้
ลองตั้นลองดั้มลงแล้วฝาท้ายมันก็จะปิดเองครับ
ฝาท้ายปิดเอง
เอาดั้มลงนะแล้วฝาท้ายมันจะปิดนะครับ เห็นไหมฝาท้ายล็อกเองเลยเห็นไหมนี่ ล็อกออโต้เลยเห็นไหมครับนี่ สวยๆเลยนะครับสำหรับสี เทาแรมโบนะฮะของส3อนะฮะสำหรับตัวนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับ ฝั่งนี้มีหม้ออะไรครับเนี่ย
หม้อก๋วยเตี๋ยว
หม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับโอ้โหสวยมาก
ค่ะ
เวลายกยังไงครับเวลายกบอกลูกค้าหน่อยครับ เวลายกยังไงเอ่ย
อันนี้มี
ยกดำตรงนี้อ๋อตรงนี้นะครับ
รถดำตรงนี้ อันนี้ก็เปิดไฟปิดไฟ
อ๋อเปิดไฟ
แต่มันปิดไฟไม่ได้
อ๋อครับแล้วปิดเสียงตรงไหนครับปิดเสียง อ๋อปิดเสียงเครื่องยนต์ได้ด้วยครับ
เดี๋ยวหา ที่ปรับล้อก่อน
ปรับล้ออะไรครับ ปรับล้อตรงนี้นั่นก็คือปรับล้อใช่ครับ
ปรับล้อเหรอ ตรงนี้ปรับล้อ
ใช่ครับตรงนี้ว่าปรับล้อใช่ครับเวลาล้อมันกินซ้ายกินขวาเพราะว่าตัวล้อเนี่ยเป็นเลี้ยวระบบ
ไม่ปรับล้อ
servo นะครับ โอเคเอาเดินหน้าถอยหลังหน่อยระวังตกนะ โอเค เดี๋ยวไปขับให้เพื่อนๆดูหน่อย วนกลับมา วนกลับมา มาแล้ว วนมาแล้วโอ้โห นี่นะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วก่อนนะครับ ใครสนใจอย่าลืมทำไงครับแคปตัน
กดไลค์กดติดตาม
ให้ช่องแคปตันด้วยนะครับ